สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาอุ๋งอิ๋งครับผมกะจากประเด็นร้อนเนาะครับพี่น้อง ในช่วง สองสาม มื้อนี้นะครับผมกะมีประเด็นดราม่าหลายๆเรื่องเนาะกะจังที่ผมได้ลงคลิปมื้อนี้ไปครับพี่น้องครับโอ้ขอโทษขออภัยอ่าข้อเสียหายครับ <coughs> ก็คือมื้อวานกับมื้อนี้บอสโจก็ได้ขึ้นไปกรุงเทพเนาะครับ ไปเคลียร์ประเด็นนี่แหละแล้วก็หลายๆเรื่องเนาะครับ แล้วก็มื้อนี้ครับมีคลิปออกมา จากเอ่อหลายๆคลิปที่ออกไป ที่บอกว่าน้องต้นหลิว หรือว่าแดนเซอร์ของวงสองเนาะบูลลี่น้องบูลลี่มือน้องครับ ซึ่งความจริงเนี่ยมันก็ได้ออกมาแล้วบอสโจก็ได้ถามสาเหตุว่าเออมันเป็นจั่งใดเรื่องมันเกิดจากอิหยังน้องต้นหลิวให้ตอบคำถามมาแบบนี้ครับ น้องบอกว่าน้องไม่ได้พูดน้องบ่ได้พูด แต่อาจจะเป็นเหมือนแบบประมาณว่ามี เอฟ ซี มีคนมาคอมเมนต์และอาจสิเว้าไปตามคอมเมนต์อิหยังประมาณนั้นครับผม อันนี้คือที่น้องได้ตอบคำถามไป เดี๋ยวผมสิมีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับ แล้วก็มีคลิปมื้อนี้ผมมีคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับก็คลิปของพี่หมอนอิงเนาะก็เป็นคลิปต่อกันเลย เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับพี่น้องกะจั่งที่มื้อนี้ผมได้ลงคลิปไปครับกะบ่มีหยังหลายครับพี่น้องกะบ่ได้ปรักปรำใคร แค่จะออกมาปกป้องน้องสาว ปกป้องอีหล่าเนาะปกป้องลูกสาวของพ่อๆแม่ๆหลายๆคน ลูกสาวของพ่อโจ พ่อนนท์พ่อกานต์ชัย พ่อเอกแม่หน่อยนั่นล่ะครับบ่มีหยังหลายครับพี่น้องก็คันอิหยังที่มันคันเราคิดดีทำดีเนาะมันบ่มีหยังเกิดขึ้นแท้แน่นอนสำหรับผู้ใดที่บ่มักคือว่าแบบบ่คิดคิดบ่ดีต่อน้องก็สุดท้ายแล้วก็สิแพ้ภัยเจ้าของไป หรือว่าคันบ่มักอีหลีก็บ่ต้องคอมเมนต์อิหยังก็ได้พี่น้อง การที่เราแบบมักไผเราสามารถคอมเมนต์ได้เต็มที่เดะแต่คันเราแบบบ่มักผู้ใดจั่งซี้ผมว่าบางเที่ยเราก็บ่ต้องไปคอมเมนต์ก็ได้ อันนี้ฝากไปถึงแบบ เอฟ ซี ที่แบบมักหรือบ่มักผู้ใดนะ คันมักก็สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจได้เต็มที่ แต่ว่าคันเราบ่มักผู้ใดเราก็เก็บไว้ในใจก็ได้ ซุมื้อนี้โซเชียลมันแรงคือจั่งบอสโจเพิ่นว่าครับ เราสามารถเกิดได้แล้วก็ดับได้ภายในมื้อเดียว โซเชียลนะครับ คันเราเว้าผิดไปนี่ จบเลยครับ ซุมื้อนี้โซเชียลแรง แรงอีหลี แรง ผมยอมรับเลย อันนี้คือเรื่องจริงเห็นจากหลายๆคน จั่งในประเด็นล่าสุด นี่ก็คือกันครับ ก็คันแม่นมัน มันบ่แม่นคือจั่งน้องต้นหลิวเว้าอีหลีก็ ก็ให้พี่น้องพิจารณาเอาเนาะ อ่า แล้วก็มันก็ตอนนี้ก็จั่งที่ทุกคนรู้ว่า มันแต่ละคนนี่มันก็มีเทิงคนมักคนบ่มัก มันก็เป็นเรื่องธรรมดา อ่า แต่ว่าก็คันบ่มักก็บ่ต้องไปคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นผู้ใด ผู้ใดก็ตามเลย ก็นั่นล่ะครับพี่น้องก็ออกมาปกป้องน้องสาวเนาะ ก็ให้กำลังใจอีหล่าเนาะ ให้กำลังใจบอสโจแล้วก็ผู้บริหารทุกคน บ่ว่าสิเป็นบอสโจ เสี่ยนนท์ ส.นุช พ่อกรรชัย แล้วก็ทีมแอดมินทุกคนครับ เฮียหน่อย ก็ขอให้สู้ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองวงครับ บ่ว่าสิเป็นวงหนึ่งวงสอง อ่า ช่วงนี้ผมก็กลับมาบ้านครับ เอารถมาเฮ็ด แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มื้อแรกที่กลับมาก็แฟนบ่สบายเนาะ ก็เลยได้กลับมาเบิ่ง แล้วก็มื้อนี้ผมก็เอารถไปเฮ็ดอยู่กาฬสินธุ์แล้วกลับมาแล้ว แล้วรถแล้วก็ประมาณวันพฤหัสครับพี่น้องครับ ก็เดี๋ยวก็สิได้กลับไป เดี๋ยวเบิ่งว่าสิได้ไปวงหนึ่งวงสอง เดี๋ยวสิหาเวลาไป ก็ให้กำลังใจครับพี่น้องครับผม ก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิป เอ่อ ที่ผมสิเอามาฝากกันเลยครับผม พี่น้องพิจารณาเอาครับผม
สายปลายเหตุ แล้วมี YouTube ช่องหนึ่งในช่องต้นหลิวอยู่ในต้นหลิว เขาบอกว่า ต้นหลิวอะไร หมายถึงบูลลี่ไปพูดเรื่องอะไร อ่ะมาพูดให้พ่อฟังเลยอ่ะมาพ่ออยากรู้ เรื่องมันเป็นแบบไหนลูก
ก่อนที่มันจะมีข่าวว่ามีคนพูดหนูไม่ได้ไลฟ์สดมาสิบห้าวันค่ะพ่อ
อ่า
แล้วคนที่ไปพูดเขาบอกว่าหนูไลฟ์สดว่าหนูบูลลี่เบอร์อุ๋งอิ๋งแล้วหนูไม่ได้พูด
หนูไม่ได้พูดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมันมาจากไหนถ้าหนูไม่ได้พูด
มันมาจากคนปั่นมีคนไปปั่นไปพูดในช่องไลฟ์สด
นิกกี้ไปฟังนี่
ก่อติด
รู้ไหม
อะไรนะ ช่องปกติน้องอุ๋งอิงลำเพลินนี่แหละค่ะ มีคนไปเม่นว่า มีคนมาบูลลี่ แดนเซอร์วงสองไปบูลลี่มืออุ๋งอิง เดี๋ยวพี่หมอนอิงเพิ่นกะอ่าน แล้วก็มีคนอัดคลิปลง TikTok มันก็เลยกลายเป็นว่า เขาเล็งมาที่หนู
อ่าแล้วหนูได้พูดไหม
หนูไม่ได้พูดค่ะ
หนูไม่ได้พูด โอเคลูก
ไม่ต้องแก้ค่ะ ใช่ ไม่ต้องแก้ข่าวค่ะ ไม่ต้องแก้ข่าวค่ะ เพราะว่าพี่หมอนอิงก็ไม่ได้ว่าน้องต้นหลิว ใช่ไหม ใครได้ดูไลฟ์สด ใครได้ดูไลฟ์สด ใครได้ดูไลฟ์สดที่พี่หมอนอิงพูดหรือว่าเห็นใน TikTok ที่เขาแบบแคปๆตัดๆไปใช่ไหม พี่หมอนอิงบอกว่า ก็ถ้าใครที่มาว่าน้องก็แสดงว่าไม่ใช่คนดี แต่พี่หมอนอิงก็ไม่ได้บอกว่าเป็นใคร เพราะว่าพี่หมอนอิงก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูด พี่หมอนอิงไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนพูด ไม่รู้เลยค่ะ ไม่รู้เลยจริงๆว่าใครเป็นคนพูด แต่ พี่หมอนอิงพูดว่าถ้ามีใครมาว่าก็แสดงว่าคนนั้นน่ะ เป็นคนนิสัยไม่ดี เข้าใจบ่ บ่ได้ว่าไผ พี่หมอนอิงไม่ได้ว่าใครเลย พี่หมอนอิงบอกว่าถ้าใครมาว่าน้องก็แสดงว่าคนนั้นน่ะนิสัยไม่ดี สรุปให้ สรุป สรุปให้สั้นๆเลย จากยาวๆ ยาวๆที่พี่หมอนอิงเว้าน่ะ ยาวๆที่พี่หมอนอิงเว้าน่ะ พี่หมอนอิงบ่ได้ว่าให้ไผเลย แล้วพี่หมอนอิงก็บ่รู้ว่าไผเป็นคนว่าน้อง
พี่รักน้อง
เข้าใจบ่
เออ
พี่หมอนอิงบ่เคยว่าไผเลย ไม่เคยพูดว่าใคร
เออประมาณนั้น
ใครว่าน้อง ใครอะไรน้อง พี่หมอนอิงไม่เคยว่าใครเลย ไม่เคย ไม่เคยว่าใครเลย จริงๆ ไม่เคยว่าใครเลย
ต้องหาอะไรเซฟนมตัวเองนะเนี่ย
พี่หมอนอิงพูดว่า ถ้าใครว่าน้องก็แสดงว่านิสัยไม่ดี
ไปออกสื่อเลยจ้ะ
รวมๆที่พูดยาวๆน่ะ พูดยาวกว่านี้อยู่แต่ว่ากระชับให้
ไปอีก
กระชับให้ พี่หมอนอิงไม่ต้องแก้ข่าว พี่หมอนอิงไม่มีอะไรต้องแก้ พี่หมอนอิงไม่ต้องแก้ตัว พี่หมอนอิงไม่มีอะไรต้องแก้
เขาร้อน
พี่หมอนอิงไม่มีอะไรต้องแก้ตัว พี่หมอนอิงไม่มีอะไรต้องแก้ข่าว เหมือนที่พ่อโจพูด พ่อโจบอกว่าถ้ามีใครมาว่าลูกพ่อ พ่อก็ไม่ยอมเหมือนกัน ใช่ ถ้ามีใครมาว่าน้องหนู หนูก็ไม่ยอม แต่หนูพูดคำว่าอะไร พูดว่าถ้า ถ้ามีใครมาว่าน้องหนู หนูก็ไม่ยอม และหนูก็บอกว่าเขาไม่ใช่คนดี ถ้ามีคนมาว่าน้องหนู
ถอดปลั๊กได้ไหม
เขาไม่ใช่คนดี
ถอดปลั๊กทันไหม
หนูพูดแค่นี้
เนี่ยถอดปลั๊กทันไหม
หนูไม่ได้ว่าใคร หนูไม่ได้บอกว่า ซอกุ้งมาบูลลี่น้องหนูทำไมหนูไม่เคยพูด
ค่ะ แล้วแต่
หนูไม่เคยว่าพี่แองจี้มาว่าน้องหนูทำไม
แล้วแต่
ใครที่ว่าแสดงว่าเป็นคนไม่ดี
แล้วแต่ก็เหมือนที่เขามองว่าไม่สวยไม่สวยแล้วปัญหาสายตาของคุณกับฉันสวยเออ
อย่าตีความไปแบบนั้น
กินปูนเหรอปูนแดงหรือปูนขาวคะ
พี่หมอนอิงไม่ได้ว่า พี่หมอนอิงไม่ได้ว่าใครเลย
อุ้ย คือสิยับเข้าไปกักไงพี่อย่าปานนั่นเศร้าเศร้า
พี่หมอนอิงไม่ได้ว่าจริงๆ อันนี้ไม่ได้แก้ข่าวด้วย ไม่ได้แก้ข่าว
มันสิซ้ำ มันสิซ้ำน้องไล่ตอนแรกนะแม่น้องต้องตื่นนอนมานะ
นั่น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 
ที่พันหาพันกว่าคนนะเคลียร์
นั่น
ครับพี่น้องครับก็จั่งที่สองคลิปที่พี่น้องได้เห็นไปนั่นก็ผมได้เอามาฝากพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเอานะครับผมก็คือจั่งที่พี่หมอนอิงเพิ่นได้เว้าไปก็คือเพิ่นบ่อ่าพี่หมอนอิงบอกว่าไม่ได้ปรักปรำใครไม่ได้บ่ได้ว่าผู้ใดอ่าแต่พูดรวมๆว่าสำหรับคนที่บ่มักน้องมาเว้าเสียหายๆมาบุลลีน้องเราก็ต้องออกมาปกป้องพ่อๆแม่ๆหลายๆคนก็ออกมาปกป้องอีหล่าซึ่งผมก็ออกมาปกป้องครับผมน้องสาวมีคนว่าจั่งซี้ผมก็บ่สบายใจผมก็อยู่บ่ได้คือกันก็คือจั่งว่าล่ะพี่น้องคันมีคนมาว่าบ่ดีน้องสาวเราคนในครอบครัวเราลูกเรามันบ่มีผู้ใดแบบบ่มีผู้ใดแบบรับได้ดอกครับอีหลีนั่นล่ะครับผมพี่น้องก็ประมาณนี้ก็ขอให้สิ่งบ่ดีผ่านไปก็เป็นกำลังใจให้อีหล่าให้บอสโจนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ